มาแล้วค่ะ ข่าวสารสาระสิทธิประโยชน์จากทางภาครัฐสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านนะคะ แอดมินก็เอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะคะ จะเป็นข่าวอะไรนั้นเราก็ไปรับชมกันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมรับฟังข่าวสารใหม่ๆต่อไปนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ
ข่าวดี เงินเยียวยาเด็กเล็กเข้าแล้วฟังด่วน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารกันนะคะ ก็มาพบกับแอดมินในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 วันนี้ทางช่องก็จะมาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินเยียวยาเด็กเล็ก เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะคะ เราก็ไปเข้าเนื้อหากันต่อเลยค่ะ เข้าแล้วเงินเยียวยาเด็กเล็ก 2,000 บาท ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง เดือนพฤศจิกายน ตรวจสอบเงื่อนไขคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์รับเงินที่นี่ หลังจากที่ครม.ไฟเขียวอนุมัติกรอบวงเงิน 1,320 ล้านบาท ภายใต้พระราชกำหนดเงินกู้เพิ่มเติม พ.ศ. 2564 ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในโครงการบรรเทาช่วยเหลือค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาเด็กเล็ก ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนเงิน 2,000 บาทต่อเด็กนักเรียน 1 คน ล่าสุดได้กำหนดวันโอนจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองแล้ว โดยมีรายละเอียดและเงื่อนไขดังต่อไปนี้ รายละเอียดเงินเยียวยาเด็กเล็ก 1. กรอบวงเงิน 1,320 ล้านบาท ภายใต้พระราชกำหนดเงินกู้เพิ่มเติม พ.ศ. 2564 2. เด็กเล็กจะได้รับเงินเยียวยาคนละ 2,000 บาท 3. เด็กเล็กที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาจะต้องเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเท่านั้น 4. ข้อมูลปัจจุบันพบว่ามีเด็กเล็กที่ได้รับเงินเยียวยาจำนวน 660,318 คน จากสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวม 18,540 แห่ง เงื่อนไขการจ่ายเงินเยียวยาเด็กเล็ก 1. เด็กเล็กที่มีสิทธิ์รับเงินในครั้งนี้ต้องเป็นนักเรียนของศูนย์ในภาคเรียนที่ 1 พ.ศ. 2564 มีชื่อในระบบ LCE ภายในวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 2. กรณีเด็กเป็นต่างชาติต่างด้าวที่มีชื่อในระบบ LCE ต้องใช้เอกสารหลักฐานประจำตัวของเด็กที่ทางราชการออกให้ยื่นประกอบเพื่อการรับเงินในครั้งนี้ด้วย 3. เริ่มโอนจ่ายเงินให้ผู้ปกครองตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 15 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป ช่องทางการรับเงินของผู้ปกครอง 1. สำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารผู้ปกครองที่มีสิทธิ์รับเงินนะคะ 2. โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยใช้เวลาดำเนินการ 1 วันนะคะ 3. โอนเข้าบัญชีธนาคารอื่นใช้เวลาดำเนินการ 3-7 วันนะคะ 4. ประสงค์รับเป็นเงินสดก็ใช้เวลาดำเนินการ 7-15 วันนะคะ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการจ่ายเงินเยียวยาเด็กเล็กในครั้งนี้เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของผู้ปกครองในสถานการณ์โควิด -19 รายละ 2,000 บาทต่อคนและจะทำให้กลุ่มเป้าหมายของโครงการที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเพิ่มขึ้นเป็น 1,389,722 คน จากเดิมที่ไม่ครอบคลุมเด็กเล็กและกรอบวงเงินโครงการเพิ่มขึ้นเป็น 2,779 ล้านบาท สรุปก็คือเด็กเล็กที่มีสิทธิ์รับเงินในครั้งนี้ต้องเป็นนักเรียนของศูนย์ในภาคเรียนที่ 1 พ.ศ. 2564 มีชื่อในระบบ LCE ภายในวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 นะคะ และก็กรณีเด็กเป็นต่างชาติต่างด้าวที่มีชื่อในระบบ LCE ต้องใช้เอกสารหลักฐานประจำตัวของเด็กที่ทางราชการออกให้ยื่นประกอบเพื่อการรับเงินในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เริ่มโอนเงินจ่ายให้ผู้ปกครองเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนถึง 15 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไปนะคะ ส่วนช่องทางในการรับเงินของผู้ปกครองก็โอนเข้าบัญชีธนาคารผู้ปกครองนะคะหรือไม่ก็รับเป็นเงินสดก็ได้นะคะ ทางช่องก็ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้ามีความคืบหน้าหรือสิทธิประโยชน์เรื่องอันใดทางช่องก็จะเอามาลงเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกนะคะแอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ